เขาเตือนมาเขาบอกว่าแกนโลกมันจะเคลื่อน แกนโลกจะเคลื่อน2014 2015แล้วมันจะเกิดอาเพศภัยพิบัติหนักมาก
ครับ
คนจะตายเยอะมากแล้วก็จะมีโรคระบาด แล้วก็จะเกิดกาลียุคคนจะฆ่ากันเอง
สิ่งที่อาจารย์เห็นคืออนาคตหรือว่าได้รับการเตือนมาคือเรื่องเกี่ยวกับอนาคต
ได้รับการเตือน ใช่ครับ
เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าจะเกิดเหตุอะไรในตอนไหนบ้างสิ่งที่อาจารย์เห็น
ที่ผ่านมาก็เตือนไม่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งคนก็หัวเราะบอกว่าไข้หวัดหมูระบาด
อ่ะตอนนั้นปีไหน
ปีนี้ครับ
ปีนี้
ใช่ครับ
ครับ
คนก็บอกมันไม่มีเพราะมีแต่ไข้หวัดนกแต่คนข่าวออกเนี่ยหมูตาย200,000 ตัว นะฮะ
ในที่สุดสวายฟลูหรือว่าไข้หวัดหมูก็ระบาด
ใช่ครับผม
ซึ่งอาจารย์เห็นก่อน
เห็นก่อนครับพูดออกทีวีด้วย
พูดออกทีวีก่อนฉะนั้นมีหลักฐาน
มีครับมีหลักฐานหมดทุกอย่างที่ผมพูด
อ่ะหนึ่งละ
นะฮะเรื่องที่สองก็คือเรื่องเครื่องบินของมาเลเซีย
MS 370
ใช่ครับอันนี้ผมก็พูดก่อนว่ามาเลเซียประเทศเลยผมบอกเลยประเทศมาเลเซียเนี่ยจะมีคนตาย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเครื่องบินหาย
อาจารย์พูดที่ไหนประโยคนี้
พูดในรายการครับ
ในรายการที่ตอนนี้ถูกระงับไปแล้ว
ถูกระงับไปแล้ว
แต่ว่าสามารถดูย้อนหลังได้ว่าอาจารย์พูด1อาทิตย์ก่อนที่เครื่องบินหายว่าประเทศมาเลเซียจะมีคนตาย
ดูย้อนหลังได้ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วก็ผมก็พูดอีกว่าเข้ามิติ แต่ทีเนี้ยเขาก็บอกมันเป็นไปไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ มีนักวิทยาศาสตร์มาพูดว่ามันเป็นการเข้ามิติจริง
ดูกันเข้ามิตินี้เป็นแปลว่าอะไรนะอาจารย์
ๆคือหายไปเลยแบบไม่สามารถจะหาเจอได้ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
เกิดขึ้นแล้วครับ
มีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไหมฮะที่อาจารย์คิดว่า เป็นสิ่งที่ได้รับการเตือนมาแล้วกัน
ก็ที่ได้รับการเตือนมาตลอดเวลาตั้งแต่ที่ฟื้นกลับมาก็คือเดือนพฤษภาคม
พฤษภาคมที่กำลังจะถึงนี้
ใช่ครับ
ครับ
คือเขาบอกว่าจะมีการ
ว่า
นองเลือดอย่างหนักมาก คือเรื่องนี้ผมเคยพูดออกทีวีไปแล้ว และพูดบ่อยด้วย แต่รายงานผมโดนระงับ
มีวันที่ไหมครับในเดือนพฤษภาคมว่าวันที่อะไร
ตั้งแต่วันที่19ครับ
จนถึง สิ้นเดือน
สิ้นเดือน
ในช่วงเนี้ย10 กว่าวันนี้
ใช่ครับ
จะมีเหตุการณ์นองเลือดใหญ่มากนี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้รับสาร
ได้รับสารมาจากข้างบนครับ
ครับ
แล้วผมก็พูดอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยมาตลอดในตอนที่ก่อนที่รายงานจะถูกระงับครับ
มีเหตุผลอะไรไหมฮะเขาสารที่ได้รับมาเขาบอกด้วยไหมครับว่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร
เขาบอกว่ามันคือกาลิยุค เขาพูดอย่างนี้เขาว่ากาลิยุคทีเนี้ยผมก็เลย
กาลียุคก็คือโกลาหล
โกลาหลถูกต้องแล้วพระพุทธเจ้าเราเนี่ยท่านทำนายเรื่องกาลิยุค
ครับ
ในศาสนาพุทธเราเนี่ยมีการทำนายไว้แล้ว แล้วพอผมมาเจอยุคทองเนี่ยยุคทองคือยุคของเทพทางกรีก
ครับ
ท่านก็บอกว่ามันมีจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆใน2 ปีนี้ ประเทศไทยก็จะเกิดกาลยุค
อาจารย์ครับเวลาที่อาจารย์มองเห็นอนาคตเนี่ยมองยังไง
คือไม่ใช่ว่าเราเพ่งนะครับเวลามันมาเป็นคลื่นถ้ามีกระดาษใบหนึ่งผมจะเขียน เป็นคลื่นเลยไม่ใช่ภาษาแต่เป็นภาษาคลื่น
ครับ
อ่านไม่ออกหรอกแต่ผมจะอ่านให้ฟัง
ตอนนั้นนี่หลับอยู่หรือว่าตื่นอยู่แล้วเขียนโดยไม่รู้ตัวหรือว่ายังไง
รู้ตัวครับแต่มือผมจะไปเอง ครับคือผมจะไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นตัวอักษรตัวนั้นตัวนี้ผมจะปล่อยให้เขาเขียนของเขาไปเองเหมือนผมเป็นตัวผ่าน พลังงานเข้ามาผมก็ผ่านผมก็เขียน